สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสภาพอากาศกับสุธิดาพยากรณ์มาแอบพบกันในวันศุกร์แสนสุขสันต์นะคะ ช่วงนี้มีแต่คนแซวว่าสุธิดาเนี่ยมาพร้อมกับพายุ จะเรียกว่าพายุไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าคมปาซุที่ขึ้นฝั่งเวียดนามได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วค่ะทำให้มีเมฆมากปกคลุมทางตอนบนของบ้านเราโดยระยะนี้จนถึงวันที่ 17 ตุลาคมฝนยังมีต่อเนื่องค่ะ แล้วก็อาจจะตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างนะคะ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งภาคใต้ตอนบน เนื่องจากร่องมรสุมยังพาดผ่านตอนกลาง ภาคอีสานตอนล่าง และมรสุมก็ยังปกคลุมบ้านเราค่ะแต่หลังจากวันที่ 18 ตุลาคมฝนก็จะเริ่มน้อยลงนะคะ เพราะว่ามีมวลอากาศเย็นจากจีน เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมทั้งภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนค่ะสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรง คลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันต่อค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือมีฝน 60% ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศา สูงสุด 30 องศาค่ะ ส่วนที่ภาคอีสานค่ะมีฝน 60% อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศา สูงสุด 30 องศาค่ะ ไปกันที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเยอะเลยค่ะ 80% อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 32 องศาค่ะ ลงไปกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้างมีฝนอยู่ 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศา สูงสุด 35 องศาค่ะส่วนฝั่งอันดามันฝน 60% ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศา สูงสุด 35 องศาค่ะ กลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลฝนเยอะเลยค่ะ อยู่ที่ 80% อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 33 องศาค่ะ ช่วงนี้เรามาดูปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงกันดีกว่าค่ะ พบว่าสูงสุดนะคะ อยู่ที่จังหวัดชัยนาท 101.5 มิลลิเมตร รองลงมาที่อุทัยธานี 84.4 มิลลิเมตร และกรุงเทพ 80.3 มิลลิเมตร ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ฝนหนักถึงหนักมากค่ะ หากเจาะไปดูเฉพาะพื้นที่กรุงเทพหลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนถล่มกรุงกันทั้งวันทั้งคืน ล่าสุดพบว่าปริมาณฝนสูงสุดนะคะ อยู่ที่เขตจตุจักรวัดได้ 101.5 มิลลิเมตรค่ะและจากอิทธิพลของเจ้าคมปาซุทำให้ช่วงวันที่ 14 ถึง 17 ตุลาคมนี้ ต้องเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 20 แห่งที่เสี่ยงน้ำล้น อย่างที่ภาคเหนือค่ะทั้งเขื่อนแม่มอกแล้วก็เขื่อนทับเสลาที่ปริมาณน้ำเกิน 100% ค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะมีอยู่ทั้งหมด 8 เขื่อนที่ต้องเฝ้าระวัง เช่นเขื่อนลำตะคอง เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนจุฬาภรณ์ ซึ่งทั้ง 8 เขื่อนมีปริมาณน้ำใกล้ 100% ทั้งนั้นเลยค่ะ ขณะที่ภาคกลางนะคะ ทั้งเขื่อนกระเสียวและก็เขื่อนป่าสักก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ส่วนที่ภาคตะวันออกนะคะ มีอยู่ 3 แห่งที่ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะที่หนองปลาไหล ที่ตอนนี้ปริมาณน้ำ 108% แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขื่อนในภาคตะวันตกอีก 4 แห่งก็มีน้ำมาก 70-80% เลยค่ะ คุณผู้ชม ขณะที่สถานการณ์น้ำในแม่น้ำสายหลักทั่วประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะที่แม่น้ำท่าจีน ตอนนี้มีปริมาณน้ำมากถึง 105% ของความจุลำน้ำแล้วค่ะ ส่วนแม่น้ำมูล แม่น้ำยม แม่น้ำชี แม่น้ำสแกกรัง และก็แม่กลองตอนนี้ก็คือปริ่มๆใกล้ 100% แล้วค่ะ พรุ่งนี้หยุดเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ ฝนตกบ่อย ดูแลสุขภาพหน่อยนะคะ คุณผู้ชมคนดี แล้วพบกับสุทธิดาพยากรณ์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย